ใครจะหยอดตังนะ หยอดยังไง จิ๊กกิ้ว จิ๊กกิ้ว ใครจะหยอดตังนะ หยอดไงหยอดไงหยอดก่อนหยอดตังก่อนนะพ่อให้สองอันเร็ว หยอดอันนี้ให้ได้ก่อนเดี๋ยวพ่อให้อีก นั่นแหละเก่งเก่งเก่งจะได้แล้วโอ้ยนิดเดียวเอง เฮ้ยนิดเดียวเองเดี๋ยวใส่ได้ดิพับก่อนพับก่อน พับก่อน เอาอีกด้านหนึ่งใส่เอาอีกด้านหนึ่งใส่ เอาอีกด้านหนึ่งใส่ อันนี้อ่ะ อันนี้ไม่พอ ใส่ก่อน เอ้ย ใส่ได้สิใส่ได้ ใส่ได้ พับพับพับ นั่นแหละ ใส่ได้ใส่ได้ ใส่ได้สิใส่ได้ อันนี้ไม้พ่อ อดทนอดทน มีเงินให้เก็บดีกว่าไม่มีเงินเก็บนะลูก อดทนอดทน อ่ะ ใส่ได้ใส่ได้ ใส่ให้ได้ นี่ไงปูนก็ใส่อย่างนี้ลูกเนี่ยเห็นไหม เอาใส่เอาใส่เอาใส่ พ่อทำให้แล้วอ่ะพ่อ นั่นแหละเอาใส่ได้ ใส่ได้ ใส่ได้ดิ สู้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 อดทนอดทน อันนี้ไม่ใช่ลูกอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ นี่ใส่นี้ใส่นี้ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ต้องทำให้แบนๆลูกปูนดูพ่อดิเห็นไหมเนี่ยต้องทำให้แบนๆนี่ปูนเอาใส่อย่างนี้นี่นี่ไหมเห็นไหมเห็นไหมพ่อทำให้ดูเห็นไหมปึ๊บเห็นไหม ปึ๊บ จับแบบพ่อนี้จับแบบพ่อดิ นี่จับแบบพ่อนี้ นี่จับนี้ ปึ๊บเห็นไหม นั่นแหละอ้าว นั่นแหละวืบเลยวืบเลยวืบเลย วืบเลย อดทนอดทน ใส่ได้ไหม ใส่ได้ครับ นี่อ่ะ หนูใส่เลยใส่เลยใส่แบบที่พ่อทำให้เออนั่นแหละนั่นแหละ ใส่ได้ใส่ได้ ใส่ได้เออนั่นแหละใส่ได้นี่เนี่ยหนูใส่เข้าไปนี่พ่อใส่ให้ดูนี่วุบเห็นไหมวุบเข้าไปเลยเห็นไหม เออหนูใส่ดิเอาในมือหนูใส่เข้าไปเลย เออใส่เข้าไปเลยเอาในมือหนูใส่เข้าไปเลยเออนั่นแหละใส่ได้ใส่ตรงไหนก็ได้รูไหนก็ได้ เข้าไหมเข้าไหม เข้าไหม เฮ้ย ใส่เข้าไปเลยลึกๆลึกๆเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นแหละนั่นแหละใส่เข้าไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเย้ เย้เอาอีกอันหนึ่งอ้าวใส่ให้ได้นะ เออ